สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนอินทผลัมอีกแล้วครับ พักเบรกกินข้าวเช้าแล้วกับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากครับ พามาเบิ่งสวนอินทผลัมงามๆ เป็นตาออนซอนครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ งามคักงามแน่ ต้นก็งามครับ ลูกก็ดกต้นก็สวย เบิ่งต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นน้อยๆ ต้นก็บ่น้อยดอก มันหักบ่ใหญ่ครับ มันทันได้ใหญ่ แต่ว่าลูกใหญ่แล้วครับ ลูกดกมากครับ เบิ่งเออ ตาออนซอนครับ นี่เพิ่นแต่งแล้วครับ เพิ่นแต่งไว้ก็ถ้าบ่แต่งหน่วยมันสิบ่ใหญ่ครับ งามครับ นี่ก็เป็นหนามมันสิเป็นหนามเนาะเพิ่นก็ ถากออกฟันออกตัดออกกับหนามมัน เพราะว่ามันเริ่มใกล้สิสุกเพิ่นก็สิเอาถุงมาห่อครับ ถุงมาห่อไว้ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กินสุกครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องอู้ สวยงามครับ ร่มรื่นสวยงามมากครับ เป็นตะนอนเว้นดีเนาะพี่น้องเนาะ เสียอย่างเดียวครับแมงวันหลาย งามแห้งครับพี่น้อง สวยงามมากครับ อีกประมาณสองสามเดือนสองเดือนครับ ก็น่าจะได้เก็บผลผลิตครับ ลูกก็เริ่มโตเริ่มแก่แล้วครับ อันนี้บ่แม่นสวนนายจ้างผมนะครับ สวนนายจ้างผมเป็นพูน พอดีพักเบรกครับ เอารถมาจอดห่มเนาะก็นั่งกินข้าวอยู่ห่มสวนเพิ่นนี่แหละ ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ สวยงามร่มรื่นดีครับ ชอบบรรยากาศมาก ปลูกหลายแฮง ปลูกหลายมีหม้องขายก็ไคอยู่นะครับเนาะ คันปลูกอยู่บ้านเรานี่บ่รู้ว่าสิขายได้บ่ เพราะว่ามันแพงครับ เฮ็ดงานสองมื้อพู้นล่ะจั่งได้ซื้อ ซื้อกินได้โลหนึ่งเนี่ย โลละหกเจ็ดร้อย ค่าแรงมื้อละสามร้อย เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ได้เวลาลงงานแล้วครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ